วันที่เก้าเดือนเก้าดาวเกตย้ายร้ายหรือดี นะครับ ต้องบอกว่าสำคัญมากนะหลายคนน่ะมองข้ามไม่เข้าใจ นะฮะไอ้ติงตองนะฮะคิดว่าดาวเกตก็น่าจะไม่ได้มีอะไรหรอกเว้ยสำคัญนะเว้ยบอกก่อน นะครับเป็นตัวที่ไปกระตุ้นดาวอื่นๆให้ดีและร้าย นะครับได้ตามคุณสมบัติของดาวโดยแท้และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีกันและลัคนาราศีมีน นะดาวเกตจะอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่สามที่สี่พฤศจิกายนนั่นแหละนะครับ ลัคนาราศีกันนะบอกเลยว่าดาวเกตที่มากระตุ้นนั้น นะครับทำให้ภาระหน้าที่ในเรื่องของงานของคุณ เยอะมาก นะฮะเดิมทีก็เยอะอยู่แล้วอันนี้เยอะเพิ่มขึ้นอีก เออเพราะว่าดาวเกตนั้นไปอยู่ในภพที่สิบภพลอยกลางฟ้าเขาเรียกภพลอยกลางฟ้าหรือจะเรียกเรือนกัมมะก็ได้ก็แล้วแต่เหอะนะฮะถูกทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับจะเรียกอะไรก็ได้ นะครับแต่เอาเป็นว่าให้รู้ไว้ว่า ภาระหน้าที่ของงานจะเยอะมาก มีเรื่องต้องจัดการเรื่องที่ต้องทำนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหางานเก่าๆอืมงานที่บางทีตัวเราเองทำเสร็จไว้ครึ่งหนึ่งหรืองานที่บางทีคนอื่นทำเสร็จไว้ครึ่งหนึ่งเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างก็ต้องเข้าไปแก้ไข ก็เหนื่อยทีนี้อืมว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> นะครับ เฮ้ยแต่อย่างไรก็ดีนะสิ่งที่อยากเตือนคือเรื่องสุขภาพนะชาวลัคนาราศีกัน เกตไปอยู่ตรงนี้ไปโยกกับดาวราหูและพฤหัสซึ่งมันอยู่ในเรือนมรณะแต่เดิม คุณจำเป็นต้องระวังสุขภาพร่างกายนะงานเยอะงานหนักก็บอกไปแล้วแต่ก็ต้องระวังสุขภาพด้วย นะนี่คือสิ่งที่อยากจะมาเพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาราศีกันโดยเฉพาะในช่วงที่ดาวเกตมันขยับย้ายตรงนี้ ไอ้เงินทองไม่ต้องห่วงหรอกอืม ไม่ว่าจะเป็นจากดาวอื่นๆรอบๆตัวมันมีเงินทองใช้ตลอดอยู่แล้วแต่ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ จากการที่เราโหมงานเยอะนะครับโหมงานเยอะมีอะไรก็ แทนที่จะต้องปล่อยให้คนอื่นทำบ้างก็ต้องไปแก้ไขเองทั้งหมด นะ คำแนะนำคือควรจะหาทีมและหาลูกน้อง มารับช่วงต่อไปบ้าง แล้วเขาทำสำเร็จสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วไม่ต้องไปหาความ perfect ถ้าหาความ perfect อีกชาวกันมึงเหนื่อยแน่ นะครับเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าเขาทำได้สัก แปดสิบ แปดสิบห้า ก็ดีแล้วแต่ชาวกันต้องการ เก้าสิบ เก้าสิบห้า หรือหนึ่งร้อย ซึ่งในความเป็นจริงคุณลองคิดดูในมันมีอะไรบ้างวะที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ฉะนั้นทำสำเร็จได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วตัวเองก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดมากเพราะชาวกันมันไม่ค่อยปล่อยวางอะไรหรอกมันเอาไว้กับตัวหมด นะครับนะครับแล้วก็งานบางอันที่มัน ทำเสร็จไว้ครึ่งๆกลางๆแล้วทำต่อไปแล้วเออมันได้แค่นี้ก็แค่นั้นนะบอกกันตรงๆเลยนะชาวลัคนาราศีกัน ส่วนชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวเกตย้ายเก้าเนี่ยนะครับเก้าเดือนเก้าดาวเกตย้ายร้ายหรือดีต้องบอกว่าดาวเกตนั้นได้เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีน และดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นการขยับย้ายในทางที่ดี เงินทองก็เออเพิ่มขึ้น มีโอกาสจะติดต่อเรื่องที่ดินที่ทางบ้านอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะ อาจจะจดจดจ้องจ้องอยากจะได้มานานแล้วแล้วก็ไม่ได้สรุปสักทีอ้าวทีนี้ก็ได้ขึ้นมาเฉยๆนะครับหรืออยากจะไปได้คอนโดดูไว้นานแล้วไม่ได้สรุปสักทีอ่ะก็ได้ขึ้นมาเฉยๆนะครับ แล้วก็ดาวเกตนี่เองนะ ที่ที่ไปโยกกับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมีนและดาวพฤหัสเป็นราชาโชค งานที่เกี่ยวเรื่องของนายหน้าตัวกลางซื้อมาขายไปตัวประสานงานตัวผ่าน นะครับการเป็นนายหน้าต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการเล่นหุ้นเล่นทองคำนั่นแหละส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมีนทั้งสิ้นนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าดาวเกตที่ขยับย้ายตรงนี้นะครับทำให้คุณจะต้องเดินทงเดินทางเพราะงานด้วย หรือไม่รู้แหละเพราะงานหรือเพราะอะไรแหละชาวลัคนาราศีมีนจะต้องเดินทาง เดินทางแล้วดีอยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับที่แล้วองค์ลงอืมรู้จักองค์ลงไหมเอออยู่กับที่แล้วมันหงุดหงิดงุ่นง่านต้องเดินทางไปโน่นไปนี่นะครับ ถามว่าดาวเกตย้ายตรงนี้ส่งผลเรื่องความรักไหมส่งผลแต่เป็นการส่งผลทางอ้อม คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจ อาจจะเป็นคนที่เราเคยคุยรู้จักกันมาก่อนแล้วไปพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาก็ได้ แต่ความรักคู่ครองอาจต้องอยู่กันแบบไปไปมาๆนะ มันเป็นการเจอกันแบบนี้แหละนะเอาเถอะนะยังไงก็ถือว่าส่งผลดีก็แล้วกัน นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะดาวที่โคจรแบบนี้ นะครับดาวเกตที่โคจรไปอยู่ในเรือนที่สี่เล็งไปยังเรือนการงานเนี่ย นะทั้งกันทั้งมีนอ่ะ นะฮะวิเคล็ดลับเลยนะครับไปทำบุญนะหาเวลาไปทำบุญกับพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่นี่คืออายุมากเลยนะไม่ใช่ผู้ใหญ่ธรรมดานะครับ ระดับหลวงปู่หลวงตา ที่อายุมากๆแล้วหรือท่านอาพาธอยู่ นะไปทำบุญกับท่านนะครับรับรองว่า เฮงกลับมาท่านตาเห็น นะนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันและลัคนาราศีมีนนะครับ